สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แม็กกี้ก็จะมาลองนั่งรถไฟจากสถานีรถไฟกรุงธนบุรีไปสถานีนครปฐมนะคะ ตอนนี้อยู่บนโบกี้รถไฟเดี๋ยวประมาณบ่ายโมง 10 นาทีรถไฟก็จะออกถึงสถานีรถไฟนครปฐมประมาณบ่าย 2:17 นาทีใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆนะคะ นั่งรถไฟล่าสุดเมื่อน่าจะประมาณ2 ปีกว่า ก่อนหน้านี้เพราะว่าไปหาดใหญ่แล้วก็นั่งรถไฟไปยะลามา ไปตัวเมืองยะลามาแล้วนะจริงๆอยากไปเบตงด้วยซ้ำแต่ว่าเบตงนี้คือไกลมากมันไม่มีรถไฟไปถึงเบตงนะคะรถไฟก็จะ เลยรู้สึกรถไฟเขาจะเลย ตัวเมืองยะลาไปแต่ไม่รู้เขาไปสุดที่ไหนนะจากสถานีรถไฟหาดใหญ่ก็เคยนั่งไปมาแล้วมีอสเจ้าหน้าที่รถไฟอยู่บน รถไฟทุกขบวนเลยเขาจะคอยตรวจดูโบกี้ ก็ลองนั่งดูสถานีรถไฟธนบุรีมี รถไฟไปสถานีน้ำตกกาญจนบุรีทางรถไฟสายมรณะแล้วก็มีไปประจวบไปราชบุรีไปนครปฐมมีไปหลายที่นะคะยังให้บริการอยู่